สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องสเปอร์อีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมา กัดสีล้อกันนะครับ กัดสีล้อด้วย นี่ครับ โซดาไฟเกตนะครับ มันเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ก็ผสมกับน้ำแล้วก็เอาล้อ ที่เราจะทำการกัดสีนะครับมา ล้อทองนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็ใส่ เจ้าตัวโซดาไฟลงไปในน้ำเลยนะครับ ก็ ระวังอย่าให้โดนมือนะครับ ก็อย่าให้น้ำกระเซ็นเข้าตานะครับ ก็ใส่ลงไปแล้วก็ คนเลยนะครับ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นี่ครับก็ ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีนะครับ ก็ เริ่มทำปฏิกิริยาแล้วนี่ ขาวแล้วนะครับ ทิ้งไว้อีกสัก1 นาทีนะครับ ก็ ออกฝั่งทีละสีทีละสีนะครับ ก็หมุนล้อหมุนล้อไปนะครับ ใส่อันนี้เพิ่มไปนะครับ ก็อันนี้ครับ สีดังที่จากกัดมานะครับ สวยครับ ทิ้งไว้ ฝั่งละประมาณ 3-4 นาทีครับ ครับก็ได้ ทำไปแล้วนะครับนี่คือคู่ที่2ของเรานะครับ ก็ บอกเลยว่าสวยมาก ใช้แปรงขัดๆออกเลยนะครับ ก็ระวังสารเคมีที่ออกจาก ตัวนี้นะครับมันจะเป็นควัน ออกมาจากตรงนี้ครับมันจะเป็นสารเคมีระวังมันเข้าจมูกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยก็หลังจากทำเสร็จนะครับ ก็ได้สภาพประมาณนี้ ก็สาเหตุที่โซดาไฟกัด สีล้อออกนะครับ แต่ ผมลองพวก ที่เป็น อะไรล่ะ ตัวนี้จะเป็นเลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมที่ถูกอโนไดซ์มานะครับ มันจะ ตอนอโนไดซ์มันจะถูก เปิดหน้าผิวนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นเลด ที่อะไรนะที่ไม่ทำปฏิกิริยากับโซดาไฟนะครับ จะมีแค่พวกที่เป็นอลูมิเนียม อะไรที่เขาเรียกอะไรครับ ก็ พวกที่เป็น นี่ก็ไม่กัดนะครับ ก็มันก็ กัดอยู่นะครับ แต่ มันยังไม่ถูกเปิดผิวเหมือน ที่เขามาได้เป็นสีพวกนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะกัด ก็ กัดประมาณข้างในนะครับ เพราะ พวกข้างนอกตรงนี้มันจะ ยังไงล่ะ มันจะมีฝุ่นมีคราบ พวกที่เป็นโคลน หรือดินนะครับ เยอะมันก็เลยไม่ทำการ เกิดปฏิกิริยานะครับ ก็จะกัดแค่พวกนี้นะครับ ก็สวยมากครับ นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ โซดาไฟที่ผมใช้ผมซื้อมาในราคา 55 บาทนี่แหละ ก็ใช้ไปประมาณครึ่งห่อ ก็ระวังโดนแผลด้วยนะครับ คือจะแสบมาก โดนแขนโดนขาก็แสบนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ